ไปต่อไปต่อ ยืนชิดกำแพงไว้โอม
ฮะ ดูเรื่อง
ยืนชิดกำแพงไว้
แป๊บ ไหน เฮ้ยเสียงเฮียอะไร เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยโอมออกมาแล้ว
อะไรวะ
โอมออกมาแล้ว
เฮ้ยเฮียกูออกไม่ได้
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยเฮีย
ชิดกำแพงชิดกำแพง
เฮ้ยเนี่ย
กำแพงด้านซ้าย
ออกไม่ได้เอ้ยได้แล้ว ไหนมึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
เฮ้ยได้แล้ว
ด้านซ้ายของมึงอ่ะเออ ไปทางนี้
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยไฟดับไอ้สัตว์ พ่อไม่จ่ายค่าไฟ เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
โคตรหลอนอ่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป เฮ้ยไอตัวเฮี้ยนี่เป็นใครเนี่ย ไอสัตว์เสื้อลายสก๊อตแม่งอีโมนี่หว่ากระทืบแม่งไอสัตว์
ถ่ายศพมัน
ยิงแม่งเฮ้ยเป็นเฮี้ยอะไร
อุ้ยล่วง
เฮ้ย follow me เฮ้ยตามแม่งไปตามแม่งไป
เฮ้ยเขาบอก
เฮ้ยเฮี้ยนี่มึง ไหนวะ โอเค โอเคเฮี้ยอะไรมึง เปิด open the fucking door man secret door เอาเฮียไม่เปิดไว้สัตว์เฮ้ยเข้าไปแล้วเว้ยเข้าเลยเว้ยเข้าไงอ่ะ มันเข้าไปยังไงวะ over here
โยม
ฮะฮะ
โอม
เฮ้ยเข้าไงอ่ะ
อ่านดิ
เฮ้ยเฮียเลือดจะหมดเฮ้ยเฮีย
ไฟดับ
เฮ้ยเฮียกูตายแล้วไอ้สัตว์ เล่นใหม่เลย
เฮ้ยกูมาจากไหนวะ
กูไปใหม่ละ
กูวาร์ปเว้ย
ว้าไปไหนอ่ะ
โอมกูวาร์ป เข้าประตูเมื่อกี้ก็วาร์ป
ไอ้เฮียกูไม่น่าตายเลย ลิฟต์ไม่มาที
เดี๋ยวทีมงานจะไปรอนะครับ
โอเคค่ะ ฟันปุ่มแม่งไอ้สัตว์ คลิปแม่งยาวเนี่ยเฮียกูจะอัพได้ไหมเนี่ย ไม่ลิฟต์จะมาไอ้สัตว์ โอ้ god เจอเฮียอะไรวะในนั้นอะ
มันต้องตัดบางส่วนเปล่า
ฮะ
ไม่มีมันเป็นเขาวงกตอ่ะ
เยสน่าเล่นว่ะไอ้สัตว์
เป็นเขาวงกต
ใช่เหรอ
แล้วก็มีคนตายด้วย มีคนตายด้วย
เฮียกูไม่น่าเดินเหยียบเลือดเลยสัตว์ฮะ
เฮ้ยโดนดูดโดนดูด โอ้โดนดูดโดนดูดเฮ้ยอุ้ย
ตายอะตายอะ เฮ้ยเฮีย
ไม่ตายไม่ตาย
กูไม่น่าเดินเหยียบเลือดเลยเฮียแม่งลื่นล้มหัวแตกเลยสัตว์ ไอ้เฮียนี่ลายเสื้อสก๊อตมาอยู่นี่แล้วเนี่ยเฮ้ยเพื่อนไปเร็ว
ควาย อมถึงยังเนี่ย
เจอตัวอะไรเนี่ย อ้าวเฮียตายไงสัตว์
อืม มาถึงยังเนี่ย
เฮียลิฟต์ไม่มาทีเอ้ยมาแล้วมาแล้ว รอก่อนรอก่อน เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
What is that เย้ทำไมมีแต่พวกอีโมวะเฮียผมปิดตายสัตว์
ไอ้โอม
อะไรมึงเป็นเฮียมึง
ตายใหม่เลย
เออเดี๋ยวกูจะไปลองอยู่ข้างล่าง
เขาปิดประตูวิ่งเจอคนเงาดำๆอ่ะ
เยสหลอนว่ะ
มาบีบคอกูอ่ะ
ไม่เป็นไรกูเตะ
พี่ป๋องโหดมากเลย
ไอ้เฮียพี่ป๋องแม่งสั่งภารกิจส้นตีนเฮียอะไรเนี่ย พี่แป่งกะเพราอ่ะ
เออ
เดี๋ยวกูเชิญคุณริวจินมุดเงี้ยวมาครับ ถึงยังวะเอ้ยเยสถึงแล้วถึงแล้วออกถอยดิสัตว์
โอมอยู่ไหน
ยืนทำหน้าอีโมอยู่ได้เอ้ยโอ้ยเฮียลิฟปิด พ่อตายเหรอ
ปืนลั่นเหรอ
เฮียไม่ยืนขวางลิฟต์ไปสัตว์ต่อยหน้าแม่งเลย กูออกไม่ได้เฮียเมื่อกี้ประตูเปิดแล้ว พ่อเฮียยศบ้างไอสัตว์จะเจอกูว่ากูยศสองบ้างแล้ว ฟันมาก ยิงกันไม่ได้เฮีย โหเสื้อ ATV สวยจริงๆว่ะ อีโยเฮ ซอมเบ
นานจังวะ
มึงเกิดยังเนี่ย เออเนี่ยเอ้ยเฮียตายเป็นเฮียวะอยู่ๆก็ตาย
รอลิฟต์อยู่เนี่ย เอาเร็ว
เฮ้ยเนี่ยกูมาแล้วรอกูด้วย
ลิฟต์เปิดแล้ว เอ้า
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเปิดไงวะเฮ้ย Yes what's up guys
What's up dude เฮ้ยทำไมหมวกเป็นอย่างงี้วะ อ๋อ
โอมโอม หมวกกวนตีนว่ะ
หมวกมาจากไหนวะกูยังไม่รู้เลย
เฮ้ยโอมเตรียมไฟฉายเลยนุ้ย
ฮะ เออไอ้ต่อยนี่แม่งติดยืนขวางประตูนะเว้ย
เตรียมไฟฉาย
เอาเต้นบีบอยสัตว์เต้นบีบอย
เอาเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย
เฮ้ยเปิดประตูเปิดแล้วประตูนี่ประตูเปิด
เฮ้ย นั่น เชี่ย
เฮ้ยเอา
ไม่รู้เป็นเหี้ยอยู่ก็ตายสัตว์
โอมตายทำไมอ่ะ
แม่งมีควันพิษมา กูว่าคลิปต้องแบ่งเป็น2 part แล้วล่ะแม่งยาวเกิน เสียงใครวะ
อ้าว
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เสียงคนข้างนอก
เอา
กดเลขสี่ดิกดเลขสี่ เอากระเด็นไปด้วยเลยโอม
กดทุกเลขก็ไม่เห็นได้เลย
กดเลขสามกดเลขสี่
กดทุกเลขแล้วเนี่ย เย็นนี่แม่งโลกคู่ขนานนี่ว่ะเฮีย สัตว์อะไรวะ กู reset ไอ้เฮียแม่ง เออกันละไปอ่ะ
เป็นไร
โดนพื้นหนีบตาย What am I doing here? เฮ้ยห้องพวกนี้เข้าไม่ได้วะ No problem. เฮ้ยลิฟต์เปิดแล้วเว้ย เอา มึงกดดิลิฟต์กดลิฟต์กด
เฮ้ยเปิดเอา
เออเข้ามา เออชั้น6ใช่ปะวะที่เราไปอ่ะ อ้าวเฮียกูไปกดชั้น 6อ่ะ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เฮ้ยชั้นเฮียอะไรเนี่ย
กูทำเหี้ย กดทำ กด ชั้นหนึ่ง
ไปไป ฮะ
โอมอ่านดิ
พานอย่าอ้อนไอ้กดพิมพ์กดอะไรวะสแลชแหละ
อ่านดิ สแลชเว้ย ใกล้ๆชิปอ่ะ
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เตรียมออก เฮ้ยเฮียอะไรวะเฮ้ยเฮีย
เดี๋ยวโดนหนีบหรอก
เอา เป็นงี้อีกแล้วแม่ง ติดอยู่ข้างบนเพดานเนี่ย หัวติดมันเลยเป็นเฮีย เฮ้ยมึงรอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวช่วยเนี่ยเดี๋ยวช่วย เอามานี่เอามานี่ ปล่อยของออกดิปล่อยของออก
กูปล่อยแล้วเนี่ย
เราก็ใช้ของ
ตายสัตว์โดนควัดพิษอีกแล้ว
โดนอะไร
ปัญญาอ่อนสแลชเฮียอะไรวะ ปัญญาอ่อนกดอะไรวะไอ้พิมพ์กดอะไรวะ
ใกล้ๆตัวชิปอะตรงฝอฝา ฝอฝา
ไหนวะ
โอมเดี๋ยวจะไปรับนะเว้ย ขึ้นลิฟต์มาละ
Follow me เธออาจจะแสงสียามดี
โอมชั้นหกแล้วชั้นหกแล้ว
เออ
ชั้นหกแล้วโอม
ไหนอ่ะ
ตามมาดิ
เฮ้ยเฮีย ลิฟต์เป็นเฮียไฟช็อตตายสัตว์ สำหรับรายการ
เออ
Roblox ท้าผีครับขอจบลงไปก่อนครับ กับการตายของไอ้เฮียนี่ครับ reset character ครับ กันละไป เจอกันคลิปหน้าครับ